สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาว่าเฮาสิมาแกงปลาดุกใส่อันผักอีฮุมเนาะค่ะ ซื้อผักอีฮุมมาแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้อง ลวก เลาะอันเปลือกออกไปเรียบร้อยเนาะจ้ะ บ่มีเวลาแกงค่ะพี่น้องค่ะ แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายก็ได้ มื้อนี้ได้ปลาดุกมาค่ะนี่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ เฮาว่าเฮาสิแกงใส่อันนี้ล่ะค่ะ มะรุมเนาะค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ นี่นะคะ อันนี้พริกแห้งกับหัวหอมตำไว้แล้วเนาะจ้า แกงปลาดุกใส่ผักมะรุมเนาะค่ะ น้ำก็กำลังสิเดือดจ้ะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดแล้วจะค่อยเอาเครื่องหอมลงเนาะค่ะ จะค่อยเอาปลาใส่ค่ะ ทางนี้ก็อบหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่หมูแดดเดียวอันนี้ เขาเจ้าสั่งเด้อจ้ะนี่พี่น้อง คาแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นหลายกะ เขาเจ้าเพิ่นสั่งเนาะค่ะ อันนี้พี่คนไทยในเมืองล่ะเพิ่นสั่ง เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะ หมูแดดเดียวเฮาใส่เครื่องตากเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องตาก เพราะว่ามันบ่มีแดดเนาะ เฮาก็ใส่เครื่องตากแห้งเด้ เฮาก็บรรจุใส่ถุง รสชาติเฮามักอะ มันบ้านจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายจ้ะ บ่ได้บอกสูตรเด้อค่ะ อันรสชาติเฮามักนี่ ตากแห้งก็พร้อมทอดได้เลย เปิดถุงทอดได้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นสั่งเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นค่ะนี่ ตากข้ามคืนไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นตากหรือบ่กลับด้านนี่ เฮาต้องกลับด้านพร้อมนะ กลับด้านพร้อม มันจั่งค่อยสิแห้งเสมอกันเนาะค่ะ ตากข้ามคืนพุ้นละ มื้อเช้าก็ซีลใส่ถุงได้เลยจ้ะ หมูแดดเดียวกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่เนาะค่ะ ใส่เครื่องตากเครื่องอบเอาค่ะ อยู่ต่างประเทศ แดดบ่มีก็ใส่เครื่องตากเครื่องอบซอยเอา อยากกินหมูแห้งเนื้อแห้งก็ได้ น้ำเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ใส่ข่าลงไปจ้า เครื่องสมุนไพรเฮาค่ะ ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ เครื่องแกงบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา พริกตำไว้ลงไปจ้ะ <coughs> โอ้ย พริกกับหัวหอมแดง ตามด้วยปลาดุกค่ะ ปิดฝารอหม้อเดือดแล้วค่ะ ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง เกลือค่ะ ผงชูรส ผงแซ่บ ผงนัวจ้า กะเอาค่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเนาะ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนเนาะ น้ำปลาร้าค่ะ ยี่ห้อใดก็ใส่ได้เด้อจ้า ขอให้เป็นปลาร้า ตามด้วยผักอีฮุมลงไปจ้ะ โอ้ย อดแต่ว่าวันศุกร์เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานฮอดศุกร์เนาะค่ะ เสาร์ก็เฮ็ดคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เฮ็ดสองหม่องเนาะค่ะ เพราะว่าอั่นข้อยทำความสะอาดอยู่หม่องธนาคารน่ะ เขาเฮ็ดจันทร์ฮอดศุกร์ แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งที่ข้อยเฮ็ดอยู่อันร้านโทรศัพท์นี่เฮ็ดฮอดเสาร์จ้ะ เพราะว่ามื้ออื่นวันเสาร์ก็บ่ได้ตื่นเช้า ลูกก็บ่ได้ไปโรงเรียน ก็ไคแน่ได้ตื่นสวยแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง นี่รอแต่ผักอีฮุมสุกกับปลาสุก ซิมรส แล้วก็ใส่ผักลงไปเนาะจ้ะ เดือดพรวดพราดพรวดพราดแล้วจ้ะ ซิมรสก่อนจ้ะ จะแซ่บขนาดเลย ถ้าพี่น้องท่านไหนบ่กินปลาดุกก็ใส่ไก่ใส่หยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ตามความชอบ น้ำฮ้อนๆ ซด ซิมก่อน ลืมใส่น้ำมะขามแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สะเพาะว่าขาดหยังขาดหยัง น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ นี่เขาเฮ็ดเป็นขวดมาเนี่ย เขาก็หยอดลงไปใส่จักหน่อยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวจักหน่อยเนาะค่ะ คือสิคักแล้วล่ะบัดนี้ ปลาดุกก็คือสิสุกแล้วล่ะจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อน บัดนี้ก็จะใส่ผักชีลาวลงไปเนาะจ้ะนี่ ผักชีลาวเพิ่มความหอมแทนผักอีตู่ค่ะ แทนใบแมงลักเนาะค่ะ ต้นหอมสิบ่ใส่ เพราะว่าเราใส่หัวหอมแดงไปแล้ว หอมขึ้นมาทันทีป่ะ บ่คนหลายจ้ะ เดี๋ยวเนื้อปลาแตกนะคะ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ รสชาติก็เป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ไปกินกันค่ะ บัดนี้ แซ่บๆ ก็จะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่กับข้าวเหนียวใส่กระติก ปลาดุก เผ็ดบ่จ้ะ คันได้กินสิมีแฮงเหนียว ปลาดุกนี่ล้างดีๆ บ่คาวเด้อค่ะ ล้างน้ำเกลือ เอาแป้งล้างพร้อม แป้งมันถูนำตัว ถูนำตัวปลาดุก ล้างเมือกมันออก มันจะบ่คาวจ้ะ มันดีๆ ปลาดุกก็ได้ ใส่ผักชีลาวนะ แฮ่งหีดแฮ่งแซ่บ แฮ่งหีดแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย เห็นแม่กินแล้วหอม บัดนี้ลูกมากินนำพี่น้องแล้วเบิ่ง โอ้ย สวัสดีครับยัง กินเป็นด้วยเหรอแกงมะรุมน่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยถือ สวัสดีค่ะ เห็น เอากิน อันนั้นแจ่วมันเผ็ดลูก จ้ำน้ำอันนี้พอ จ้ำน้ำนี่ จ้ำน้ำนี่พอ
กี่ขั้นนะ ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้ง
เห็นแม่กินน่ะ เอาจ้ำน้ำดู พู้นน่ะ เอาปล่อยเด็กน้อยกินค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า <laughs> แซ่บบ่ จ้ำน้ำ จ้ำน้ำบัดนี้ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าที่เข้ามารับชมเฮาเด้อค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮานำเด้อค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ